สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับเราจะมาลองนะครับแกะตัวพันทองแดงของมอเตอร์ของพัดลมนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันครับว่า ในกรณีที่เรานะครับเจอเป็นมอเตอร์พัดลมแบบนี้นะครับแบบไม่มีแกนนะเป็นตัว ผมก็เรียกไม่ถูกนะเป็นตัวพันทองแดงแบบนี้แล้วกันนะครับเอาตามความเข้าใจง่ายๆเนอะ ถ้าเกิดเราเจอเนี่ยส่วนต่างของเหล็กกับทองแดงเนี่ยจะต่างกันประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลองแกะแล้วก็แยกดูกันนะที่ผมนำมาชั่งไว้นะครับก็อยู่ที่ห้ากิโลนะรวมเหล็กกับทองแดงเดี๋ยวเรามาแยกเหล็กออกกับทองแดงครับจะดูส่วนต่างครับว่าจะต่างกันสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันเลยครับ และหลังจากที่เราได้ทำการแกะเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรมากนะก็ใช้แกนของตัวมอเตอร์นะครับหรือที่ผมเรียกว่าทุ่นนะมาใส่ไว้ตรงกลางนะครับเพื่อกัน การบี้แล้วก็การยุบตัวของทองแดงกับเหล็กนะตอนที่เราผ่านะพอเราผ่าเรียบร้อยแล้วครับแยกออกมาแล้วเนี่ยตัวทองแดงเนี่ยครับเราก็จะต้องแกะเชือกหรือทุบเชือกออกนะครับให้เหลือแต่ทองแดงล้วนๆนะครับถึงจะนำไปขายได้นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าทองแดงแล้วก็เหล็กจะต่างกันประมาณเท่าไหร่ครับ และนี่นะครับท่านผู้ชมทองแดงนะครับจากห้ากิโลนะครับที่ยังรวมอยู่กับเหล็กเนี่ยพอเราผ่าออกมาแล้วเนี่ยได้ทองแดงหนึ่งกิโลกับสี่ขีดครับ แล้วส่วนที่เป็นเหล็กนะครับก็ได้อยู่ที่สามกิโลกับหกขีดครับ และหลังจากที่เรานะครับได้เห็นน้ำหนักของเหล็กนะครับแล้วก็ทองแดงแล้วนะก็มีความต่างกันประมาณนี้นะผมคิดว่าก็ต่างกันสักประมาณ เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับประมาณนั้นนะก็ถ้าเกิดเราจะนำนะครับมาแกะขายนะครับหรือเราจะไปซื้อที่มันเป็นแบบว่าเป็น ตัวเหล็กกับทองแดงแบบนี้ล้วนๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาขายเนี่ยผมคิดว่ากิโลหนึ่งสามสิบบาทก็ยังซื้อได้อยู่นะครับก็ยังซื้อได้นะก็ยังมีกำไรสบายๆนะก็ประโยชน์ของคลิปนี้นะครับไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ